ส่วนโคกชาติอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามาพบกล้องดีแล้วลาวกล้องดี หยอดข้าม คนตกไม่ตกไม่ออกรวย นะครับในอนุคนเก็บอยู่จากกล้อง ปะตอย ถึงหน้าถึงกับหยอดข้าม นะครับ วันนี้ก็มาได้ทำส่วนโคชาติเป็นครั้งที่สามครั้งที่สองแล้วนะครับครั้งที่สองแล้วแต่หยอดข้ามด้วย เกษตรนะครับเกษตรบ้านเรา เพราะฉะนั้นการมาทำเกษตร นะครับ หยอดข้ามโลหลายบาท80 90นะครับ เนี่ยกับพ่อโกชาติ โกชาติสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ใต้ทำบัวจันไหม
ไปเลขบังคุด
ไป
บอกไม่ไปเลขมาบอกไม่มา
แล่ อันนี้หยอดได้หยอดเกลี้ยง
เสียง
หยอดเกลี้ยง นี่ครับ
โอ้ปันนี้ไม่รู้รับแต่ตัวได้ยัง
เดี๋ยวหลังขุดนี่หลังขุดก็เรียกว่าหลังขุดนังเก็บ นี่ครับหลังขุดนังเก็บ เว้นเพจโกเด้นยาดาอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube นะครับ วันนี้ผมมาได้ทำที่ว่าจะก้องชวนโกชาด มาเก็บ หยอดเกลี้ยงหยอดเกลี้ยงบ้านเรานะครับแล้วก็หยอดข้าม โลกี่บาทแล้วหยอดข้ามนะจัด
80เลยว่ะ
80เก็บบนในกี่โลได้
บอกไม่แน่นี่ครับเพราะว่านี้ไม่ใครมียศนะ
มันก็มียอดนะ แต่ว่าก้นจุ่มไม่นี่น่าจะเหลี่ยมไหมนะ นี่วันนี้จะเตียนเลย
นี่เดินได้นะไปได้ต้นนะปันนี้มีได้ต้นนะ
ห ลังคุดนี่หลังคุดก็แตกยอดแล้วนะครับเดี๋ยวใต้ทำโกจัดเก็บไปตาเก็บไปผมก็ใต้ไปเรื่อยๆเราให้เป็นธรรมชาติจริงๆนะครับเราไม่ได้ตกแต่งวีโอเลย เราไม่ได้ แต่ง สีสันนะครับเราใต้จริงๆอันนี้ครับ เราหมายถึงเกษตรกรนะครับ เกษตรกร อำเภอโรนตำบลโรนนะครับเนี่ยก็ทำพื้นที่ไม่ต้องมากแต่ว่าเราปลูกให้หลากหลาย เราได้กินตั้งปีนะครับ เราได้กินตั้งปีเพราะฉะนั้น การที่ว่า ปลูก ก็เรียกว่า ประสานผสม ประสานผสม ของพืชเศรษฐกิจ นี่ครับ นี่แหละหยอดข้ามโล80หยอดข้ามโล80นี่เก็บได้ วันนี้นะได้โลนะ ก็ตกไม่หามากอด ก็ไตก็ตึง วันจ้องรู้ได้มั้ย ได้งามขานี่แต่ว่า
อันนี้ก็ช่างตรงรู้
ตั้งจ้องรู้
ก็ช่างที่กลางนี้ครับ
อะไรอย่าง
ไม่ขายไหนตรงนี้ แต่ว่างูนวันนี้
นี่อยู่กับธรรมชาติทำเปลือบาย นี่เลยครับ ยอดข้ามวันนี้เจตนาลุ่มมาไทย คือรายได้จากยอดข้ามของเกษตรกรนะครับ เกษตรกรจากยอดข้ามชวนโกชาด นะครับนี่นะชวนโกชาด เรามาเพื่อมาเล่รายได้ของยอดข้ามเนี่ย มันเป็นกำลังกายดี พอคนตกไม่ร่องวันนู่ลูกอก็ทำตายเป็นดอก ลูกอก็ทำตายเป็นดอก เลย ต่อก็ทำตายแทงบุง ไอ้ตรงนี้ไอ้หยดเกลี้ยงหยดเกลี้ยง หยดเกลี้ยง
หยดเปรี้ยงหยดเปรี้ยงมันก็เหยียด
หยดเปรี้ยง หยดเปรี้ยงแกเป็นกำเมื่อไรนะทำเป็นกำมาบันเพื่อ
ใครจังเลย
จังเป็นโล
จังเป็นขีดตำตัวพวกมัด
อ๋อทำเป็นกันแต่ว่าใจ เป็นกีด
นั่นเลยครับ
กีด กีดต่อกำกล้องกีดตามกีดอะไรแบบนั้นนะ
มันเวลาถ้าผ้าไปไข่มันเป็นเท่าว่ามัน จะทำเป็นขีดขีดละมัดขีดละมัดคนนี้
อ๋อ อ๋อขีดละมัดอ๋อ กันมันดีมันได้เท้ากันเม็ดนะ
นั่นเลย
มันไม่เหมือนเราคำนวณ ไม่เหมือนเราคำนวณ แต่ว่าเราคำนวณมันมีเหล็กมั่งแย่มั่ง เหล็กมั่งแย่มั่ง นะนี่อะไรอันนี้หลังขุดหลังขุดเป็นดอกจังวู ก้นตกไม่รู้อย่างไรนะ ไม่รู้ดอกปลัดมั่งไม้ อย่าหลวงอย่าหลวงก็มี นี่ลูกสาวรถ สาวรถนู่นคนช่วยอยู่ตาโน่ คนช่วยแกไปเลย
นี่ตรงนี้แบบนี้นี่เห็นไหมเห็นชัดนะนี่เลยนี่
เต็มเม็ดเลยเนี่ย
ไม่ใช่ว่าเป็นบางต้นใช่ไหมเห็นไหม
เนี่ยอะไรเนี่ยเป็นเม็ดไม่รู้ติดกี่ดอกนะแต่ว่านะ
นั่น เด็กมันจะกัดเลี้ยวเดี๋ยวก็มันนะ
นู่นแกไปเลย
ลูกมอน
ลูกมอนใกล้ใกล้ได้กันนะลูกมอนนี่นะ
มันเบอรี่ขายได้
ก็ใหญ่เลยก็
มันเบอรี่หรือลูกมอน
มันเมอรี่ มันเมอรี่
นี่ไง
ปลูกเต็มเม็ดเลยนะเป็นดอกเป็นดอกนะ
นี่พอลืมได้เก็บ
บอลมันจะก็ไปเลี้ยงไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่คนละอย่างไอ้นี่ก็กินลูก
อ๋อนี่กินลูกนะ
ถ้าเลี้ยงไม่อันคนละอย่างไอ้นู่นมันจะมีแต่ใบ
อ๋อ
มันไม่มีลูก
อ๋ออันนี้ก็อยากอะไรก็
มั เบอรี่
มันเบอรี่ก็ใกล้เป็นโลว่ะมันปะ
ขายเป็นโล ต่อเดี๋ยวก็ไปถึงลางเลยถึงกระตังไอ้เสด็จน้ำเลยถึงชัง
อ๋อ มีแม่ค้ารับซื้อ
ทำทุ่งยี ไปขายเองทำทุ่ง20 สองขีดตึงเท่าว่าใครช่างกะค่ายเป็นกิโลกะค่ายถึงโลกะค่าย
อ๋ออันในบ้านนะ นี่ครับแฟน YouTube โกเด้นยายดากดไลค์กดแชร์นะครับเลยผมว่าเลยลูกเป็นเบอรี่
ต้องเลือก
เป็นดอกจังนะของดาวนะ เลยลูก
เพราะว่าใส่ปุ๋ยมานะ
อ๋อใช่ปุ๋ยนะ
ว่าใส่ปุ๋ยรดน้ำ
ได้พ้นเลยได้พ้นเลย นี่ปลูกมากี่ปีแล้วนี่
นั่นอะไรโคนตา
โอ้
ได้เลยแหละ
กุนเตาตั้มแล้วนะ
ใช่
กุนเต้าเลย ลูกเป็นเบอรี่เป็นเบอรี่อะไรเป็นกิ่งเป็นการจังหูเม็ดต้นโกชาดนี่ นึกอะไรได้กินในนั้น ก็เรียกว่า
กินเลยตาลูกดำๆมันหวาน
คุณทรัพย์คุณทรัพย์ในพื้นที่ของเกษตรกรอะไร โอ้เป็นดอกกาด
กินเลยจ้ะ หวานไม้ลูกดำๆมัน
นะครับ มันเกี่ยวกับไม้แตกหรือไม้ควัน มัน
ไม่ใช่ต้องจะเป็นตรงไอ้นั่นนี่ไม่ใช่แข็งขนาดนั้น
อย่างนี้เนี่ย
ชิมเลย
ว่าเหรอ
เออ
ว่า
กินเลย
จังกูฮะ ต่อยอ่ะ โอ้แบบเบอร์รี่ลูกมันนะ หมากต้นก็จ่าย เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวที่ช่องเนี่ยมาใต้พุ่นผลิต หยอดก้าม นี่ต้มมาได้ก่อนนี่
ต้มจีด
ต้มจีด บ้านเราไม่มีไอ้นู่นนะไอ้ต้องเป็นกี่มา
ตายแล้ว
ตายอ่ะ
<laughs>
น่าอยาก
มันเป็นตรงนั้นแหละเอามาถือมาปลูกซึ่งมันตายแล้วพวกกินหลัก
น่าอยาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณโกชาร์ตนะครับกับแฟนเพจโก้เณรยายดา ในช่อง YouTube FC นะครับ FC โก้เณรยายดานะครับก็ขอบคุณช่วยกดไลค์กดแชร์กันในช่อง YouTube โก้เณรยายดานะครับไม่ต้องเว้นวรรค ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ